สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะรู้จักกับ Lifestyle Medicine ค่ะ ว่ามันคืออะไรและมันสำคัญยังไงค่ะ ค่ะ ปัจจุบันเราจะเห็นว่าโรคติดต่อไม่เรื้อรัง หรือว่าโรค เอ็น ซี ดี นะคะ มีอุบัติการณ์มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาหวาน ความดันไขมัน หรือว่าโรคหลอดเลือดในสมองนะคะ โดยโรคทั้งหมดกลุ่มนี้ค่ะ เกิดจากสาเหตุหลักๆ ก็คือในเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือว่าวิถีชีวิตของคนเราที่เปลี่ยนไปนะคะ ไม่ว่าจะมีเวลาน้อยลงในการออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่เร่งรีบมากขึ้น หรือว่ามีความเครียดสะสมนะคะ ปัจจุบันจึงทำให้เวลาแพทย์ที่จะดูแลคนไข้แบบองค์รวมหรือว่า holistic มากขึ้นเนี่ย เราจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ต่างๆของคนไข้นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาของคนไข้ได้ตรงจุดแล้วก็ได้ระยะยาวด้วยค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะ รูปแบบการใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็มีการเปลี่ยนไปนะคะ ด้วยเรื่องของเวลาที่เร่งรีบมากขึ้นนะคะ ทำให้เรามีความเครียดสะสมเพิ่มมากขึ้น จากการทำงาน การรับประทานอาหารก็อาจจะทานได้ไม่ดีมากนะคะ ไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย ทำให้เกิดในเรื่องของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวาน ความดันไขมันนะคะ หรือว่าโรคหลอดเลือดในสมอง ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากไลฟ์สไตล์ของเราทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแพทย์ก็เลยมีเวลาที่จะดูแลคนไข้ให้ได้ดีมากขึ้นนะคะ เราก็มุ่งเน้นอยากจะรักษาคนไข้แบบองค์รวมเพิ่มมากขึ้น โดยปรับเปลี่ยนในเรื่องของไลฟ์สไตล์เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยที่ Lifestyle Medicine นะคะ จะมีหลัก หก หลักอย่างแรกก็คือในเรื่องของการรับประทานอาหารค่ะ ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของรับประทานอาหารให้มีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ก่อเกิดโรคต่างๆค่ะ อันที่สองก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ อันที่สามก็คือในเรื่องของการนอนหลับค่ะ ให้นอนหลับอย่างมีคุณภาพนะคะ อันที่สี่ในเรื่องของการลดเรื่องเกี่ยวกับความเครียดลงนะคะ อันที่ห้าก็คือหลีกเลี่ยงสารเสพติดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอลกอฮอล์หรือว่าบุหรี่นะคะ อันสุดท้ายก็คือในเรื่องของการมีสังคมนะคะ social connection เพราะว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะคะ การที่เรามีสังคมที่ดีนะคะ ก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ จากที่ทั้งหมดที่เล่ามานะคะ ในเรื่องของ Lifestyle Medicine เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็มีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องการการดูแลแล้วก็รักษาที่ personalize นะคะ ที่แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มต้นดูแลตัวเองให้ตรงจุดมากขึ้น แล้วก็ดูแลตัวเองให้เป็น holistic มากขึ้นนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ ว่าเราจะปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ยังไงให้ตรงกับ ปัญหาหรือว่าข้อกังวลของคนไข้นะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ได้ดียิ่งขึ้นได้สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ